แม่เป้ง
สวัสดีค่ะ
เป้ง
กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ
นะ
วันนี้ป้าเปียกับคุณลุงมาซื้อของนะคะ ก็เลยเหนื่อยมากๆ ป้าอยากจะนอนพักสักหน่อย แต่คงไม่ได้นอนหรอก ก็เลยมานั่งพัก
เป็นใบ
เออก็เลยมานั่งทานอาหารอยู่ที่นี่นะคะ หาดคูเดื่อนะคะ ก็มี แขกเยอะเนาะร้านนี้คนแขกเยอะเต็มหลายแพเลยนะ
อ่ะ
อร่อยไหมคุณลุงกินอะไรคะ
กำลังจะทำให้ดูนี่เป็น ผักชะพู แล้วก็ใบโมง
ใบโมง
แล้วก็เอา เนี่ย
ใบโมงเป็นยังไงใบโมง
ไม่มันจะเป็นใบจริงๆละ แล้วก็แม่เป้ง นะ เอา
เอามาเป่งแล้วก็ห่อใส่กัน
พริก พริกใส่นิดหน่อยแล้วก็ห่อ
แล้วก็กิน
รับรองว่าอร่อยมากนะครับแม่เป้งหากินเขาว่ากินยากกิโลละสี่ร้อย
<laughs> โอ้โห
ตอนนี้นะ
ถ้าอย่างนั้นไปหาไอ้เป้งที่สวนของเรา
อื
ไปขายเลย
ม
อร่อย แล้วนี่ก็อะไร กุ้งแช่น้ำปลากุ้งแช่น้ำตา
นี่กุ้งแช่น้ำปลานะครับอันนี้ก็ อยากจะกินของสดๆ
อันนี้ตอนแรกป้าว่าจะสั่งไอ้กุ้งเผาสดๆนะ ครึ่งกิโลสามร้อย แต่อันนี้ก็เลยได้กินถุงนี้สามสิบบาทครับพี่น้อง
อันนี้ก็คง กินกับผักได้เหมือนกันเนาะ
ก็กินกับผักสิ
นี่ เป็น อะไรนะ เป็นอ่าเขาเรียกว่ามะระ
มันละ
มะระนะ นี่ก็เมื่อกี้กิน เป้งแล้วนะครับตอนนี้จะกินกุ้ง
นี่ ของป้าป้าจะกิน กุ้งแล้วก็ ส้มโอ
นะ
คุณลุงก็กินกุ้งแช่น้ำปลาไป ป้าก็จะกินกุ้งทอดนะคะ กุ้งเผากิโลละหกร้อยค่ะพี่น้อง ป้าก็เลยขอ ตอนแรกว่าจะครึ่งกิโลสามร้อยก็เลยเอาสามสิบบาทนี่ดีกว่า ห้าห้าห้าประหยัดดี เศรษฐกิจทุกวันนี้ กินเยอะไม่ได้ ต้องประหยัด
เนาะไปทานอาหารจะทานให้กินหรือไม่
ไม่
อืม
เดี๋ยวอาหารก็มานะคะ ป้าสั่งปลาเผาแล้วก็ต้มปลา แค่นี้เองวันนี้ แล้วก็กุ้งแช่น้ำปลา
อืม อร่อยอยู่
ลุงอยากกิน
ใบมง
เดี๋ยวอาหารมาก็จะถ่ายอีกเนาะ กินไปเรื่อยๆก่อน
คนกันนะครับ
มาแล้วอาหารของเรานะคะ
อืม อืม
ว้าว
ทรงเครื่อง
แต่ปลาช่อนนี้ตัวโตโตนะคะเนี่ย โตมาก เวลาที่ป้ามากินกับคุณลุงทีไรต้องห่อทุกทีป้าก็เลยไม่สั่งเยอะครั้งนี้กะว่าจะกิน ให้พุงกลางไปเลย เพราะว่าเหนื่อยมากเดินทั้งวัน หลายวันวันตอนนี้ขอขอพักขอกินก่อนเด้อ แค่นี้ใช่ไหมที่เราสั่งอ๋อเหลือต้มปลา
อืม อืม
ขอ ขอกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องแบบหิวมากเลยยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้าตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่
เที่ยง เที่ยงแล้ว
จะบ่ายโมงแล้ว อืม อยากชวน พี่กอยมากินด้วยอยู่แต่เกรงมันจะมาลำบากเนาะ เกรงจะมาลำบากจากที่พักก็เลยอ่ะกินสองเท่านี่แหละ เดี๋ยวค่อยชวนมา
ไปเฮ็ดบ้านเอาไปเฮ็ดอยู่บ้านเอากลุ่ม
เดี๋ยว
ปีใหม่
เดี๋ยวค่อยชวนมาหรือไปทานทำทานที่บ้านแต่ว่า ปีใหม่ไม่รู้เขาจะอยู่กับเราหรืออยู่กับย่าหรืออยู่กับใครไม่รู้ ไม่เป็นไรอยู่สองผู้เฒ่าเรานี่แหละ โอ้ยแซ่บบ่เป็นไง อาหารมาอีกแล้วนะคะ เนี่ยต้มปลา ร้านนี้เรามาเคยมาทานแล้วมันก็อร่อยอ่ะเนาะ ทุกเมนูอร่อยหมดนะ
เผ็ดเผ็ด
อืม
หา ปลาที่ปลาเปียกก่อนเด้อ ตอนใหญ่ๆครับ
เสิร์ฟหน่อยคุณลุงนี่แหละคุณลุงกำลังจะเสิร์ฟให้
โอ้ยน่าอร่อยมากเด้อ เอฟ ซี ผม
มีทั้งกุ้งทอดมีทั้ง แมงเป้งเอาเป้งมาหน่อย ไม่เป้งก็อร่อยนะคะเนี่ย แต่ความจริงแล้วถ้าสมมติว่าเรายังไม่ต้องรีบไป เดี๋ยวถ้าเราไม่รีบไปที่จะไปเอาของอีกนะคะ
บ่ครับ
ซื้อของยังไม่ครบเนี่ยมันจะอร่อยกว่านี้นะจะได้พักผ่อนรีแลกซ์บ้างแต่ว่าทุกทีที่เรามาก็คือมันต้องรีบมากอ่ะ ทำไมต้องรีบต้องไปต่อต้องไปทำงานไปซื้อของไปอะไรต่อตลอดเลยมันก็เลยรีบมันเลยทานไม่อร่อยเท่าไหร่ ส่วนมากก็เลยจะได้ห่อเนาะ แต่ครั้งนี้ป้าว่าน่าจะไม่ได้ห่อเพราะหิวจัด โอเค กินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง อดที่จะถ่ายไม่ได้ก่อนที่จะทานนะเนี่ย ลุงตัก ชิ้นปลาชิ้นเบ้อเร่อเลยให้ป้าอืม